ครับ สวัสดีครับ ZelluLite Studio ครับผมมานะวันนี้ มีไก่ด้วยนะฮะวันนี้ครับ มีปัญหาเรื่อง นี่เลยเจ้า HONDA Wave ของผมนะ 110i นะครับ อยู่ดีๆ ดูมาดูใกล้ๆนะฮะ สตาร์ทมือไม่ติดทั้งนั้นนะฮะ แกะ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 นะฮะ ซึ่งอาการนี้นะครับลอง search หาจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็มีหลายอาการด้วยกันนะครับหนึ่งในอาการหนึ่งในการแก้ไขปัญหานั้นก็คือ แบตเตอรี่นะฮะนะครับคือแบตเตอรี่นั้นกำลังไฟไม่พอนะไม่พอที่จะไปฉุดนะให้ไดสตาร์ทมันทำงานนะครับ ก็เบื้องต้นก็ ลองเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ ที่พี่เขาแนะนำมานะครับ ซึ่งก็เลยถามพี่เขาไปว่าเปลี่ยนเองได้ไหมนะสุดแล้ว พี่บอกว่าเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ยากนะครับฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะลองมาเปลี่ยนแบตดูว่า อาการที่เราสตาร์ทมือไม่ติดเนี่ยมันจะหายไหมครับรถคันนี้ผมใช้มาประมาณ5ปีแล้วนะครับ5ปีแล้ว ตั้งแต่ออกมาจากโชว์รูมนะออกมาจากศูนย์ยังไม่เคยเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยครับซึ่งปกติแบตเตอรี่แห้งพวกนี้เนี่ยนะฮะ2-3 ปีก็คนมันก็น่าจะเสื่อมละอันนี้ใช้มาถึง5ปีนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแบตแล้วนะครับอาการของการ สตาร์ทมือจะไม่ติดนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันตามอายุมันควรจะเปลี่ยนแบตแล้วนะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนแบตแล้วโชคดีนะครับ สตาร์ทมือติดขึ้นมาก็โอเคปัญหาจบนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปที่ร้านนะครับ ไม่ต้องเอาไปเข้าศูนย์ไม่ต้องไปที่ร้านอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูเลยนะครับ นะฮะนี่คือแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเขาบอกว่าใช้ screwdriver นะครับนี่ screwdriver หรือไขควงนะฮะหรือสกรูไลก็ได้นะครับ ใช้แค่อันนี้เปลี่ยนนะฮะก็ อันนี้เรารู้สึกเราจะระแวงไก่นะ ผมหันบ่อยนี่คือไม่มีอะไรมีไก่ นะมาร่วมเฟรมด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยผมก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะ นี่เป็นการเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ รู้ว่าแบตเตอรี่นั้นอยู่ในช่องเก็บ ของนะฮะใต้เบาะนะครับ แต่ยังไม่รู้วิธีแกะยังไงนะฮะเดี๋ยวลองมาลองดูพร้อมกันเลย ครับ นี่ไขเลย และเขาให้ นี่เลย นี่นะฮะแบตเตอรี่5ปีนะครับจะรกๆหน่อยนะฮะ รู้ว่าอยู่ตรงนี้ เนี่ยผมเคยดูคู่มือมาพอสมควรแล้วแต่ว่า ยังไม่เคยแกะ ยังไงวะ <laughs> งานงอกแล้ว แกะยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยแกะยังไงเนี่ย มีสลักตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาโซ่ออกก่อนไหม
เดี๋ยวโซ่ออกก่อนมา
นี่ไงไขต้องไขนี่ออก
อ๋อ โอเค นี่เลยนี่นะ
ซ่อมเป็นจริงวะเนี่ย
<laughs> นี่ไม่เคยซ่อมมาก่อนนะไม่เคยเปลี่ยนในครั้งแรกเลยไม่รู้ว่า เราต้องขันน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหม
เออเห็นละ
แวบแวบนี่เลย ขันน็อตหนึ่งตัว ดีนะเมื่อกี้ไม่พยายามฝืนที่จะเอาออก เฮ้ย โอเค ก็
นี่คือแบตเหรอหรืออะไร
นี่คือแบตเตอรี่นะครับ นี่คือแบตเตอรี่ของมันเดี๋ยวเราโอเคเราปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ2 โวลต์มันจะมีขั้วนะฮะ2ขั้ว ก็ คงจะต้องไข
หลุดโฟกัสบ่อยอ่ะ
นะครับ โอเคเราไขอันเอาอันเก่าออกก่อน นะครับก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเห็นไหม สีเขียวนะเป็นขั้วลบ สีแดงขั้วบวกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ให้มันถูกตามนี้ เปิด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 ด้วยความรวดเร็ว
อืม
หลุดไหม โอเค ครับก็เอาขั้วออก ครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่ออก โอ้ก็น่าจะเสื่อมแล้วนะฮะ โอเคนะ เราจะลองเปลี่ยนดูนะฮะอุ้ย โอเคเอาออกไป แล้วก็เอาแบตเตอรี่ ที่เราซื้อมาครับ มาเปลี่ยน อ่ะมีอุปกรณ์ ให้ด้วยนะฮะ ก็ใส่ตามนี้นะครับอันนี้คืออะไรที่ให้มา ก็ต้องเอาเดี๋ยวนะ ผมขอวางแบตเตอรี่ก่อน นั่นไง
งานเรียบร้อยหนึ่งตัว
อยู่นี่นะฮะ ก็จะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นครั้งแรกนะผมไม่ได้แกะไว้ก่อนนะ สุ่มเลย ตัวนี้นะครับก็ต้องเอาใส่ ด้านในนี้นะฮะเพื่อเป็นตัวยึดน็อตนะครับ นะ ฮะ ที่แถมมาในชุดนะเพื่อที่จะเป็นตัว ล็อกน็อตนี่นะครับฉะนั้น ก็เอาใส่กลับเข้าไปนะครับขั้วลบ สีเขียวครับ โอเค เราก็ต้อง
คิดว่าคนดูจะมึนหัวไหมกล้องสายด้วย
อาจจะมึนหัวเล็กน้อย แต่กล้องต้องนิ่งๆนะแต่กล้องต้องนิ่งๆ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆง่ายมากนะครับเนี่ยฉะนั้น ถ้าใครจะเปลี่ยนแบตเองนะครับไม่ต้องไปร้านหรอกผมว่า ซื้อแบตมาแล้วก็ มีสกรูไดเวอร์มีไขควง ครับตัวเดียวพอ นะ เนี่ยไม่ยากเลย ง่ายมาก ไขพอตึงๆพอนะไม่ต้องแน่นมากตึงๆพอ แค่นี้เองเสร็จแล้ว มาลอง เดี๋ยวลองดูสตาร์ทมือติดไหม ถ้าไม่ติดก็เป็นเรื่องของอย่างอื่นแล้วนะคราวนี้ ปึ๊บ เฮ้ย
ดี
เอาใหม่นะครับ
โอเค
เรียบร้อยงั้นก็สรุปว่านะครับปัญหาเกิดจาก แบตเตอรี่นะครับเสื่อมจริงๆนะครับแบตเตอรี่ ตัวนี้นะฮะใช้มา5 ปีแล้วนะครับ ดูสิดูสิดูสินี่ไง ดูขั้วมันสินะฮะ ขั้วมันสนิมขึ้นหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นใครมีอาการเหมือนผมนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานมานานๆแล้วนะครับแล้วก็สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ลองหาซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนดูเองก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องยกไปที่ร้านได้ไม่ใช่ยกสิไม่ต้องขับไปที่ร้านเนาะนะครับเป็นการ เรียนรู้นะครับด้วยตัวเองเพราะว่ารถเราใช้ ทุกวันนะครับหรือไม่ทุกวัน
ดับเครื่องไหม
นะครับเราควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษา รถของเราเอาไว้ด้วยนะครับนะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ แต่ใครขี้เกียจจริงๆก็ขับไปร้านได้นะ แต่ถ้าไขเองได้ก็ดีนะสรุปก็คือ ปัญหานะครับถูกแก้ไขเรียบร้อยนะครับด้วยการเปลี่ยนแบตเตอรี่เพียงแค่ก้อนเดียวนะครับ
เปลี่ยนแบต
เย่เรียบร้อยครับแล้ว ก็
ก็
สำหรับคลิปนี้นะครับจบ
อ่ะ
เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ารถคันนี้มีอะไรเสียอีกก็จะมีการทำคลิปเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ หรือไม่ก็จะมีเรื่องอะไรสนุกสนานก็จะเอามาทำ
ไฟเลี้ยวลอง test ไฟเลี้ยวยัง
เอาลืม
เกี่ยวไหมมันเกี่ยวกันปะ
เทปไปแล้วไม่เกี่ยวครับแต่ก็เทปด้วยก็ได้ครับ นะครับไฟเลี้ยวครับ
โอ๊ย ติดปะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเอ้ย
ข้างนะ เออดูไฟหลังโอ๊ยแต่ไม่ต้องแต่ไม่เสีย
ไฟเบรกไฟเบรก
เออติดติดติด
ดูไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวหลังติดนะครับ
ติดติด ติดติด
โอเคครับระบบไฟปกติครับผม
โอเค
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ZelluLite Studio สวัสดีครับ เย้ มา